คุณมีเรื่องกับนักโทษเลยเหรอครับ
เขาแบบมาตีผมก่อนแล้วผมก็ไปยืนคุยกับเขาครับก็คือสุดสุดในรุ่นนะครับ
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ขอแนะนำ Hunter X Store เว็บขายโปร FiveM Valorant Netflix Rockstar โปรแกรมปลดแบน FiveM Setting และของอื่นๆที่มีให้เลือกอีกมากมาย ปลอดภัย 100%ค่ะ รับชมคลิปให้สนุกนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับมาอยู่กับรายการนะครับผมการละครั้งหนึ่ง by อิสลามนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับพิธีกรนะครับหนุ่มกุมดอนะครับผมก็วันนี้นะครับผมมีนักคุกนะครับนักโทษนะครับผมที่ออกจากเรือนจำมาแล้วนะครับ ก็คือว่าเป็น ได้ทำก่อนที่เขาจะเข้าคุกไปเนี่ยเขามีกระแสดราม่านะครับในโลก FiveM นะครับผมเป็นกระแสใหญ่เลยนะครับ ก็คือว่าไปพูดแซะหรือพูด ไม่ดีนะครับกับแก๊งชื่อดังนะครับในประเทศตัว F นะครับผมแล้วสั้นๆนะครับผมก็คือว่าคุณแจ็คปากดำนั่นเองนะครับผมใครที่หลายๆคนนะครับก็รู้จักนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะพาไปสัมภาษณ์นะครับ คุณแจ็คปากดำกันเลยนะครับผมไปสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาพบกับรายการ กาลครั้งหนึ่ง by อิสลามนะครับผมก็ผมพิธีกรนะครับหนุ่มกุมดอนะครับผมและตอนนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับผมคุณแจ็คปากดำนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมแจ็คปากดำนะครับ
ขอถามก่อนเลยนะครับผมคุณแจ็คก็คือว่าเรื่องล่าสุดเลยคุณแจ็คไปอยู่ในคุกได้อย่างไรครับผม
คือเรื่องมันมีอยู่ว่านะครับผมนะครับเข้าเมืองเมืองหนึ่งครับเมือง F นะครับแล้วไปแบบใส่สูทเขาไปแบบพูดชื่อนะครับชื่อที่ไม่เหมาะสมครับชื่อแบบเป็นปมด้อยของเขาอะครับผมรู้เท่าไม่ถึงการครับตอนนั้นผมด้วยแบบไว้คึกคะนองด้วยครับก็เลยทำไป แบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่แบบพูดไม่คิดอะครับอันนี้เตือนนะครับอย่าไปหาทำนะครับ
แล้วผมได้ข่าวมาว่า ผู้ใหญ่ฝั่งนั้นจะฟ้องคุณเลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่เขาแบบจะเอาผมแบบติดคุกขึ้นศาลเลยครับ
แล้วตอนนี้คุณแจ็คปากดำเข้าคุกไปแล้ว ตอนนี้ชีวิตเป็นอย่างไรบ้างครับผม
อ๋อตอนผมอยู่ในคุกนะก็มีเรื่องกับนักโทษนะครับแบบไปต่อยตีเขาแต่ผมไม่ได้เป็นคนหาเรื่องก่อนนะครับเขานะครับเป็นคนหาเรื่องก่อนอันนี้เรื่องจริงครับ
อุ้ย คุณมีเรื่องกับนักโทษเลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่เรื่องปกติครับของวัยรุ่น
แล้วผมได้ข่าวมาว่าคุณมีเรื่องกับ อะไรวะเจ้าหน้าที่ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ เขาแบบมาตีผมก่อนแล้วผมก็ไปยืนคุยกับเขาครับเหมือนเคลียร์กันไม่ลงมาครับ
Sho
ผมก็เลยอาศัยจังหวะเผลอครับเอาไม้นะครับไปฟาดหัวเขาเลย
แล้วตอนนี้คุณแจ็คปากดำติดอยู่กี่ปีครับผม
ผมติดเรือนจำบางขวางนะครับแดน7นะครับเขาบินบางขวางครับประมาณ10 กว่าปีครับ ถ้าแบบผมทำตัวดีๆนะครับผม เขาลดโทษนะครับแต่นี่ผมแบบข้าวไงสดไง
คำถามสุดท้ายเลยนะครับ ถ้าคุณแจ็คปากดำนะครับได้ออกมาใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไปนะครับ คุณแจ็คปากดำอยากแก้ไขอะไรบ้างครับผม
ก็คือแบบอยากแก้ไขนิสัยตัวเองครับที่แบบพูดจาแบบไม่คิดนะครับแบบไปเลื้อนเขาอะไรอย่างนี้ครับ จนแบบโดนเขาฟ้องนะครับอย่าไปหาทำนะครับน้องๆหนูๆทุกคน
อืม อืม
ใช่ครับ ก็ฝากบอกแค่นี้แหละครับ ผมก็ไม่มีอะไรพูดเยอะนะครับอยากจะขอโทษนะครับทุกๆคนด้วยนะครับที่แบบทำอะไรไม่ดีไว้นะครับ ตอนนี้ผมกลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วครับผมแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองไปแล้วครับ
อืม คนเราทำผิดพลาดไปก็ให้อภัยกันนะครับผม
ใช่ครับใช่ ผมว่าการให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ถ้าให้แล้วเขายังทำต่อเนี่ยผมว่า ไม่น่าให้อภัยเลยครับแต่ถ้าเป็น
ถูกครับ
ครั้งแรกเนี่ยผมว่าควรให้อภัยนะครับครั้งต่อไปนี่
ถูกครับผม
ไม่ได้แล้วครับผมไม่ยอมนะครับ
โอกาสคนเรานะครับ
โอกาสของเรามีแค่
ให้โอกาสได้มากสุดนะครับ3ครั้งนะครับผม
ใช่ครับครั้งแรกนะครับเตือนครับครั้งที่สองดูแบบ การประพฤติตัวการประพฤติตนนะครับครั้งที่สามนี่
ใช่ครับ
ครั้งที่สามนี่ไม่ควรเลยครับถ้ามีครั้งที่สี่ก็จับติดตารางไปเลยครับจริงๆโอกาสของเรามันมีแค่หนึ่งมีแค่สองครั้งก็พอเลยครับ
อืม
ไม่ควรให้โอกาสใครเยอะขนาดนั้นนะครับ
แล้วผมก็ได้ข่าวมาว่าคุณแจ็คปากดำนะครับมีเรื่องเล่าฉาวอยู่ในข้างนอกก็พอสมควรแล้วนะครับผม แล้วคุณไปอยู่ข้างในได้ข่าวว่าคุณเนี่ยมีบารมีใหญ่โตมีเงินสามารถซื้อขายยาบ้าในคุกได้ไม่หาเงินได้เป็นล้านๆนี่ถูกจริงไหมครับ
อ๋อย้อนไปเมื่อประมาณ7 ปีที่แล้วนะครับ
อืม
มีพ่อบ้านอยู่ มันชื่อว่าแบบอิสลามอะไรเนี่ยครับ
อืม
มัน เหมือนแบบเป็นพ่อบ้านมาก่อนผมนะครับ
อ๋อ
ใช่แล้วแบบผมครับไปมีเรื่องกับลูกน้องเขาครับแล้วเขาก็ไม่ยอมไง เขาเลยส่งคนมากระทืบผมประมาณ โหเยอะอะแก๊งเขาอะมีเยอะครับ
อุ้ย โดนกระทืบอีกแล้วเหรอครับ
ใช่ครับใช่อันนี้7 ปีที่แล้วนะ
อืม
เรื่องมานานแล้วครับ
แล้วตอนนี้คุณแจ็คปากดำมีศัตรูภายในคุกหรือไม่ครับผม
ตอนนี้ก็ไม่น่ามีแล้วครับเพราะว่าแบบเคลียร์กันจบแล้วครับตั้งแต่แบบผมกลับตัวกลับใจเป็นคนดีครับผมก็ขอโทษทุกคนนะครับ ขอโทษสังคมครับขอโทษทุกๆอย่างเลยครับที่แบบทำไปโดยไม่คิดครับ
แล้วทั้งนี้นะครับผมตอนนี้ปัจจุบันเลยกระแสแรงมากนะครับเกี่ยวกับดราม่า ล่าสุดนะครับเมือง F นะครับผม ก็คือว่ามี พวกเรียนคีย์บอร์ดนะครับที่เอารูปแฟนคุณแจ็ค OC นะครับมาประจานหรือมาแคปโพสต์ ตามกลุ่มๆนะครับอันนี้คุณแจ็คคิดยังไงครับผม
ไว้ช่างหัวพ่อมันครับไอ้เหี้ยทำอะไรก็ทำไม่น่าเหี้ยเย็ดแม่ ควยเจอควงนอกได้ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์บ้านเย็ดแม่บ้านเขาอยู่กระบี่ไอ้น้อง
แต่ผมคิดว่านะครับคนเรานะครับผิดพลาดผิดแค่คนเดียวนะครับเราไม่ควรเอาคนอื่นมาโยงนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องที่มันไม่สมควรนะครับ
จริงครับไอ้เหี้ยมึงเป็นไม่ควรไหนน้อง ควยเย็ดแม่มึงอยากตัวตัวกับกูก็มาดิสัตว์กูได้ทุกที่อ่ะ
คนอื่น ถูกครับ ผมอยากรู้นะครับว่าคุณแจ็คปากดำเนี่ย กินอาหารนะครับในคุกเนี่ยกินอาหารเป็นประเภทไหนครับผม
คือตอนเข้า2 ปีแรกเนี่ยผมก็กินอาหารตามปกติเลยครับพอผมเริ่มมีบารมีปุ๊บผมนะครับสั่งพิซซ่าสั่งพวกแบบของแพงๆมากินเลยครับ
อุ้ย
ใช่ผมก็เลี้ยงนักโทษทุกคนด้วยครับ ไม่ใช่กินคนเดียว
พิซซ่าเลยเหรอครับ
ใช่ครับผมมีบารมีแล้วไง
นี่คุณกินดีกว่าคนที่อยู่ข้างนอกบางคนบางกลุ่มอีกนะครับผม
อ๋อใช่ครับใช่เพราะผมได้รับการดูแลเป็นพิเศษครับแบบผู้คุมเขาแบบไม่ทนผมแล้วไง
อืม
ก็คือสุดสุดในรุ่นนะครับ
แล้วคุณแจ็คปากดำเนี่ยอยู่ในคุกเนี่ยมีใครมาเยี่ยมบ้างหรือไม่ครับหลังจากที่เกิดกระแสดราม่าในปัจจุบันแล้วครับตอนนี้
ก็มีเพื่อนรักผมนะครับไม่กี่คนหรอกครับแล้วก็พ่อแม่ครับ
อุ้ยสุดท้ายแล้วก็เป็นพ่อแม่ที่ต้องมาเยี่ยมคุณแจ็คใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับคือไม่มีใครรักเราเท่าพ่อแม่นะครับ
แล้วผมขอถามอีกคำถามหนึ่งที่ผมอยากรู้และคาใจมาที่สุดนะครับคุณอาเธอร์เชลบี้มาเยี่ยมคุณหรือไม่ครับแจ็คปากดำ
ได้ครับได้ อาเธอไม่มาเลยครับผม เหมือนเขาจะติดผีหรือว่าติดเหล้าติดยาหรือเปล่าครับผมนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ
ถ้า อุ้ย ถ้าเกิดว่าคุณอาเธอร์เชลบี้นะครับหรือว่าฉายาหมอปลานะครับผมถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับคุณอยากจะฝากอะไรถึงอาเธอร์เชลบี้ครับ
ผมอยากจะบอกเขาว่านะครับไอสัตว์เยี่ยมเพื่อนบ้างไอ้เย็ดแม่
อุ้ย อันนี้คือคำที่คุณอยากจะฝากถึงคุณอาเธอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
คุณอาเธอร์เชลบี้ก็มาเยี่ยมเพื่อนๆแจ็คปากดำมานะครับก็สงสารแกนะครับที่ติด คดีใหญ่นี้ใหญ่โตขนาดนี้นะครับผม
โอเคครับสุดท้ายแล้วครับผมอยากจะขอโทษสังคมนะครับที่แบบทำอะไรเกินเลยไปนะครับผมผิดไปแล้วครับ
แล้ว
ยกโทษให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแบบทำความดีตอบแทนทุกๆคนนะครับ ผมจะเลิกเรียนสัก1
อันนี้
ถึง 2 วันนะครับ
อันนี้คุณสำนึกจริงๆใช่ไหมครับตอบท่านผู้ชมมาเลยครับผม
สำนึกจริงครับสำนึกจริงครับผมพูดจากใจผมไม่เคยตอแหลใครเลยครับ ทั้งพี่ทั้งน้องทั้งเพื่อนผมไม่เคยพูดตอแหลเลยครับผมพูดจากใจจริงทั้งนั้นครับ ไม่เชื่อนะครับถามเคโรสได้นะครับผมเคยพูดแบบตอแหลอะไรเขาหรือเปล่า
บทเรียน อืม อืม บทเรียนครั้งนี้ มัน
บทเรียนครับบทเรียน
สอนอะไรคุณบ้างครับ
ก็สอนให้ผมนะครับรู้จักคิดมากขึ้นนะครับและแบบ
อืม
ทำเอาง่ายๆนะครับคิดก่อนพูดนะครับทุกคน
อืม
คิดก่อนพูดนะครับถ้าแบบเราพูดไม่คิดนะครับเราจะซวยแบบผมนะครับระวังซวยนะครับ ผมบอกเลยครับลุงเขาจริงครับลุงแย่ครับแม่งของจริงครับ
อืม อืมก็ฝาก พวกเกรียนคีย์บอร์ดไปด้วยนะครับผมใครที่ชอบไปพิมพ์ไปด่าใครนะครับตามโลกโซเชียลนะครับหรือว่าไม่ชอบคอมเมนต์ใครก็อย่าไป เม้นส่งๆนะครับผมใช่อย่าไปแซะอย่าไปเม้นนะครับผม
อย่าไปแซะเขาอย่าไปอะไรเขานะครับ เรื่องมันจบไปแล้วนะครับอย่าไปแซะเลยครับ
ก็เรื่องที่ผม เรียกคุณแจ็คปากดำมาสัมภาษณ์นะครับก็เป็นอุทาหรณ์ให้เด็กๆน้องๆหนูๆหลายๆคนนะครับผมก็วันนี้ผมขอบคุณคุณแจ็คปากดำมากครับที่มาร่วมรายการของเรานะครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ก็ผมลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม สวัสดีครับคุณแจ็คปากดำสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ